คุณผู้ชมครับในช่วงวันสตรีสากลแบบนี้นะครับทั่วโลกก็ต่างเฉลิมฉลองให้กับพลังหญิงและเหล่าหญิงแกร่งที่ฝ่าฟันทะลุเพดานกระจกที่ขวางกั้นพวกเธอกับความสำเร็จได้ ซึ่งนอกจากเหล่านักธุรกิจและนักปฏิวัติแล้ว นักแสดงหญิงดาวรุ่งอย่าง Sydney Sweeney คือหนึ่งในหญิงแกร่งที่เติบโตจากการเป็นนักแสดงรับเชิญบทเล็กๆในซีรีส์สู่ผู้ขับเคลื่อนพลังหญิงในวงการภาพยนตร์ด้วยบริษัทผลิตภาพยนตร์ของเธอเองครับ Sydney Sweeney เกิดวันที่ 12 กันยายนในปี 1997 ในสโปเคน วอชิงตันนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยหลงไหลในการแสดงตั้งแต่วัยเยาว์แล้วครับ ตอนอายุ 12 เธอเคยร่างแผนเส้นทางอาชีพระยะเวลา 5 ปีนำเสนอผ่าน PowerPoint ให้กับพ่อแม่ของเธอดู เพื่อเกลี้ยกล่อมให้พวกท่านเนี่ยยอมให้เธอทำอาชีพนักแสดงครับ โดยนี่ก็สะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณของนักสู้และหัวคิดแบบนักธุรกิจของเธอตั้งแต่ยังเด็ก ซึ่งนั่นก็ทำให้ครอบครัวของเธอเนี่ยยอมพาเธอตระเวนออดิชั่นบทอยู่หลายปีนะครับ ซึ่งก็ได้บทเล็กๆในซีรีส์ดังหลายเรื่องอย่าง Grey's Anatomy หรือว่า Criminal Minds แต่ก็ยังไม่สามารถพาให้เธอเติบโตได้ตามแผนเส้นทางอาชีพที่เธอคาดหวังไว้ครับ จน 5 ปีผ่านไปเนี่ยเธอก็ยังไม่สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างที่วาดฝัน ครอบครัวของเธอเนี่ยก็ต้องเสียบ้านไปและพ่อแม่ก็ต้องแยกทางกัน แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ Sydney Sweeney ล้มเลิกความฝันความตั้งใจของเธอครับซิดนีย์ครับได้รับบทเอมิลีน แอดดาริโอในซีรีส์ Everything Sucks ปี 2018 ที่ฉายทาง Netflix นะครับเปิดโอกาสให้เธอเนี่ยได้เฉิดฉายและการแสดงของเธอเนี่ยเริ่มเป็นที่จับตามองมากขึ้น จนเธอได้รับบทเด่นๆ ในเรื่องอื่นๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Sharp Objects The Handmaid's Tale หรือว่าจะเป็น Euphoria ที่ทำให้เธอได้เผยศักยภาพจนกลายเป็นดาวเด่นของฮอลลีวูด ความมุ่งมั่นของ Sydney Sweeney เนี่ยไม่ได้จบแค่เป็นดาราดัง แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ยเธอพบเจอกับความยากลำบากมากมายของผู้หญิงในวงการภาพยนตร์นะครับ เธอจึงอยากสร้างโอกาสที่ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเธอเอง แต่เพื่อผู้หญิงมากมายที่ยังขาดโอกาสในวงการนี้ครับ นั่นก็ทำให้เธอตัดสินใจก่อตั้งบริษัทผลิตภาพยนตร์ชื่อ 50-50 Films ขึ้นมาในปี 2020 ครับ และไม่ใช่แค่อยากทำก็ทำนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเธอเนี่ยมีปริญญาด้านธุรกิจจาก LACS ด้วย เธอตั้งใจที่จะให้สตูดิโอของเธอนะครับเป็นกระบอกเสียงของความหลากหลาย และเล่าเรื่องราวที่ไม่เคยถูกเล่า อยากเปิดโอกาสให้ครีเอเตอร์ผู้หญิงในวงการภาพยนตร์มากขึ้น และเน้นภาพยนตร์ที่นำโดยนักแสดงหญิงเป็นหลักครับ เธอเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าฉันตั้งใจมากเพื่อให้แน่ใจว่าเสียงของทุกคนถูกได้ยิน 50-50 Films เปิดตัวด้วยมินิซีรีส์ทาง HBO Max เรื่อง The Players Table จากนวนิยายเรื่อง They Wish They Were Us ของนักเขียนหญิง Jessica Goodman แล้วมีอีกหลากหลายผลงานตามมาครับ โดยล่าสุดก็เป็นหนังรอมคอมน้ำดีอย่าง Anyone But You ซึ่งแม้ว่า 50-50 Films จะยังเป็นผู้สร้างหน้าใหม่ในฮอลลีวูดนะครับ แต่ว่าก็นับว่าสร้างชื่อเสียงได้ดีอยู่ไม่น้อยเลย และมีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนพลังหญิงอย่างที่ซิดนีย์ตั้งใจอีกด้วย โดยทุกวันนี้ Sydney Sweeney มีรายได้จากหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะจากทั้งงานแสดงนะครับ จาก 50-50 Films และจากการเป็น brand ambassador ให้กับสินค้าแบรนด์ต่างๆ ก็ทำให้เธอเนี่ยมีความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ราวๆ 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 358 ล้านบาทเลยครับ โดยเส้นทางการเติบโตในวงการในฐานะนักแสดงนะครับ และการต่อยอดโอกาสให้กับผู้หญิงอื่นอีกมากมายในฐานะนักธุรกิจทำให้ Sydney Sweeney เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงทั้งนอกและในวงการบันเทิงครับ เธอถ่ายทอดความเชื่อและวิสัยทัศน์ของเธอออกมา ขับเคลื่อนวงการภาพยนตร์ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ย้ำให้เราเห็นถึงความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุดที่เกิดขึ้นมาจากพลังหญิง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสตรีสากล ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายหรือเพศไหนก็ตาม และร่วมสนับสนุนพลังหญิงไปด้วยกัน และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราเอามาฝากกันใน EP นี้ของ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่าย และใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ